โอ้รถคันนี้นี่ เท่นะ โอ้แต่กระบะเตี้ยนิดเดียว เอาดูความแรง มาสายครับ โอ้ยเยอะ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  ทางนกตัวขน้อยเองไหม ยะ อย่าก้าวในแรงเถอะ นี่กระบะเล็กนิดเดียวโอ้แต่ใส่ดินมาเยอะมากเลย ดูอะ เต็มข้างบนเลยนะ โอ้ยกดั้มได้สูงมากนะ เอาเดี๋ยวดูครับคันเหลืองจะมาแล้ว เสียงท่อนี่เกือบไม่ออกนะ นี่ ยังจวดฮะรุ่นนี้ มั่วด้วยหนู
ไปกันเลยไป
เท่เด้อคันนี้ โอ้ หมวกบิน มาเลยครับ คันนี้นี่รอสุดนะครับฮิโน่ สีนี่โคตรจวดเลย มีน้อยนะครับคนที่จะเอาแบบสีฉูดฉาดนี้ แสดงว่าดินออกได้นะครับ ใส่ดินมาอย่างเยอะเลย สีนี้เตะตามากครับมองไกลๆนี่ ยังจวด เยอะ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  แถวนี้นะไม่ค่อยมีช่อง YouTube มานะ นี่เขาขับธรรมดามากครับ นี่รถใช้ได้นานนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะ โอ้ คันนี้ก็หล่อนะฮะ ฟูโซ่ หายากนะ ฟูโซ่นี่ สติ๊กเกอร์นี่ไทยเจริญนะ ไทยแลนด์นะ มันมาจากอีสานใต้ดำเต่ง แต่ไม่ใช่นะ ได้แต่สติ๊กเกอร์ รู้ชัดเลย กล้องนี่ผมใช้นานๆ นี่มันจะมัวๆ หน่อย C7 นี่ปกติจะดันเกียร์ 2 นะครับ ฟูโซ่ นี่ใสดินเนี่ยโคตรเยอะนะ เดี๋ยวผมจัดสักทีครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะ <laughs> เดี๋ยวรอรถสีเหลืองๆ มาก่อนนะ เดี๋ยวรอไฮไลท์ครับ โคตรชอบเลยนะ สีนี่โคตรจวด ว้า วนท่อเลยนะคันนี้ จวด ในรถไถเจ้าของดันเองฮะ ไม่รีบครับ ดันไปเรื่อยๆ จะเบิ่ม ใส่แกรขั้นอ่ะ